สรุปผลการแข่งขันในรายการ Road to EWC ของไทยเวียดนาม Race of APAC วันแรกเป็นอย่างไรกันบ้าง ตลาดผู้เล่นยุโรปโยกย้ายกันอีกแล้ว โอ้โห เล่นเอาวุ่นกันเลยทีเดียว เปิดตัวชุดทีมชาติเป็นไปตามคาดทั้งหมด ย้ำเรื่องโควต้าต่างๆ ในการไปต่อในการคัดเลือกในไทย ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับครับ มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับโซเฟียนิวนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า โอ้โห ข่าวสารนานาต่างๆ มากมายนะครับ รวมไปถึงผลการคัดเลือกครับในวันแรกครับ การออกสตาร์ทของแต่ละประเทศนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น จากทางของคัดเลือกของไทยเองนะครับ คัดเลือกของทางเวียดนาม และก็คัดเลือกจาก Rest of APAC นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องบอกเลยว่าแน่นอนครับผ่านไปแล้ววันแรกครับ บางทีมก็ออกสตาร์ทมาไม่ดีนะครับ ทีมเบอร์ใหญ่เบอร์ดังก็มีผิดหลุดโผหลุดคาดเหมือนกันนะครับในแต่ละโซนนั่นเองนะ วันนี้ก็จะนำเขาเรียกว่าผลสรุปของวันแรกทั้งหมดนะครับนำมาฝากกันรวมไปถึงตลาดผู้เล่นนะครับ โยกย้ายกันอีกแล้วสำหรับตลาดผู้เล่นจากโซนยุโรปนั่นเองนะครับแหมต้องบอกเลยว่ามีหลาย ๆ คนที่แอบจะผิดคาดเหมือนกัน มีหลาย ๆ คนที่ผลงานเป็นประจักษ์แล้วก็ได้ไปต่อกับทีมใหญ่นะ รวมไปถึงในส่วนของเปิดตัวชุดทีมชาติไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้นั่นเองสำหรับ PNC 2025 ในชุด line up ของทีมไทยนั่นเองนะครับ ก็เป็นที่คาดหวังเป็นอย่างมากนะครับของใครหลาย ๆ คนเนาะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยในส่วนของท้ายคลิปก็จะมีในส่วนของการย้ำเรื่องของโควต้านะครับ การคัดเลือกต่อในไทยนะ เมื่อวานนี้เนี่ยที่โซเฟียไปพากย์เนี่ยก็มีหลาย ๆ คนเข้ามาคอมเมนต์นะครับ ในส่วนของไลฟ์สดนะครับในการแข่งขันว่า โควต้าแต่ละทีมเป็นมายังไงไปแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็จะนำมาสรุปให้มาย่อยให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ เรื่องของข่าวสารต่างๆนานามากมายนะครับผม อ่ะมาฮะเริ่มต้นด้วยในส่วนของ การคัดเลือกครับในแต่ละโซนนั่นเองนะครับในวันที่1นะครับหรือว่าวันแรกของการแข่งขันครับแน่นอนครับแต่ละโซนเนี่ยก็แข่งขันกันทั้งหมด3วันนะครับก็จะแข่งขันกันทั้งหมด 18 รอบโดดนะครับคัดเอาเนี่ยในส่วนของอันดับต้นๆนะครับรวมไปถึงโควต้าต่างๆนะครับอันนั้นเดี๋ยวเราจะโยกไปพูดในเรื่องของตอนท้ายเลยทีเดียวนะครับสำหรับโซนไทยของเรานะโดยที่คะแนนเมื่อวานนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเป็นอะไรที่บ้าคลั่งมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าทีมกระต่ายข้างครับผม E Arena นะหรือจะเป็นเจ้าป่านะครับเดอะเจ้าป่า Forest Natural Gaming คว้าไปทีมละ2ไก่กันเลยทีเดียวนะครับเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเล่นมาเปิดมาเซอร์ไพรส์เลยนะ 2-4 ก็เอาไม่ลงนะครับผม 1-3 นี่ก็เอาเกือบจะไม่ลงเหมือนกันนะครับโดยที่คะแนนตอนนี้จ่าฝูงเนี่ยเป็นหน้าของ E Arena นะครับที่คว้าอันดับที่1ไปก่อนนำจ่าฝูงนะครับ double ไก่เลยเปิดสตาร์ทมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับคะแนนรวมอยู่ที่71แต้มนะครับตอนนี้ของ E Arena อันดับ2ก็มาแบบผิดคาดเหมือนกันนะครับอันดับ2เป็นหน้าของ Mael Gaming นะเมื่อวานนี้ก็บอกแล้วว่าในช่วงต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะกระท่องกระแท่นนิดนึงครับแต่ว่าใน3โดดหลังโอ้โหทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับไม่ว่าจะเป็นการคว้าอันดับที่1นะครับหรือการกินไก่ในการปิดท้ายวันเมื่อวานนี้นะครับในโดดสุดท้ายโดดที่6 11 แต้ม11 kill นะครับผมแล้วก็อันดับ placement อันดับที่1ด้วยนะครับถัดมาเป็น Forest Natural Gaming ครับก็ยังคงไว้ลายนะครับอาจจะตุปะตุเป๋นิดนึงเล่นเอาแฟนๆของเดอะเจ้าป่าใจหายนะครับแต่ว่ากลับมาได้นะในโดดที่4และโดดที่5นะครับคว้าเป็น double ไก่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็น่าสนใจครับแต่ว่าทีมหลายๆทีมก็ยังมีการหลุดฝาหลุดโผหลุดฟอร์มเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะครับคว้าไปเพียงแค่19แต้มครับจาก6โดดเมื่อวานนี้ก็น่าจับตามองครับว่าอีก2วันจะเป็นอย่างไรกันต่อนะครับในการแข่งขันคัดเลือกไทยครับไปยัง APAC Qualifier ต่อไปนั่นเองนะครับ ถัดมาครับผมในส่วนของเวียดนามกันบ้างนะครับผมก็เป็นการคัดเลือกจากโซนเวียดนามนะเพื่อนบ้านเรานั่นเองนะครับโดยที่จ่าฝูงตอนนี้เนี่ย76แต้มนะครับเป็นหน้าของ Cerberus eSport นะครับก็อาจจะมากกว่าเรานิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับเรื่องของแต้มนะ Cerberus eSport เนี่ยหลังจากที่เสียบรรดาผู้เล่นแกนหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นฮีมาร์นะครับทางด้านของไฮซากิรวมถึงไทคอนนะครับในช่วงของปี 2024 ที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ล่าสุดนี่เสียไฮซากิตอน 2025 นะครับไปให้กับนักของ All Gamer Global แต่ว่าพวกเขาก็ต้องบอกเลยว่ายังยืนหยัดแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับหมาเดอะหมาปีศาจ3หัวนะครับผมยังคว้าอันดับที่1ได้อยู่นะครับนำมาจากฝูงตอนนี้ชุด line up ก็จะมีหน้าของเซสไซมอนทีนะครับผมมีดึกมี่แล้วก็โซลอซี่นะครับตัวยืนของเดอะหมาปีศาจนะครับผมหมาป่าหมา3หัวนั่นเองนะครับก็น่าสนใจนะครับว่าทางหน้าของ Cerberus Esports จะทำผลงานได้อย่างต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหนนะสำหรับพวกเขานั่นเองนะครับอันดับ2เป็น TDT Esport นะครับ TDT Sport ก็จะมีหน้าของวานงีนะครับแต่ว่าสิ่งน่าสนใจลืมพูดไปเมื่อสักครู่นี้เซอร์บรัสอีสปอร์ตครับเปิดมาวันแรกคว้าแล้ว 3 ไก่เลยทีเดียวนะครับต้องบอกเลยว่าฟอร์มดุดันอาจจะกลับมาพังงานนะครับในเวทีระดับ global อีก 1 ครั้งนะครับอันนี้คือน่าสนใจมากนะครับส่วน TDT Sport ในมีหน้าของวานงีนะครับก็เป็นแกนหลักนะครับให้กับพวกเขาคะแนนเท่ากับหน้าของ Cerberus Esport นะครับแต่ว่าเรื่องของ placement point อาจจะดูสู้เหนื่อยหน่อยเพราะว่าหมาป่าเดอะหมาปีศาจ3หัวเนี่ยคว้าไปแล้ว 3 ไก่นะครับเมื่อวานนี้ placement ก็ฉูดเลยนะอันดับ 3 All Gamer Global นะครับผมพวกเขาเองก็เสริมทัพมาค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับ All Gamer Global นะครับอย่างที่บอกไปอย่างที่หลายคนทราบนะครับ แกนหลักๆตัวตึงๆครับถูกถ่ายโอนไปอยู่กับ All Gamer Global หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไทคอนฮีแมสนะครับผมทางด้านของไฮซากินะ3คนนี้ก็เป็นแกนหลักของเซอร์เบรัสในยุคก่อนนะครับก็น่าสนใจครับว่าในการคัดเลือกจากโซนเวียดนามจะเป็นแบบไหนอย่างไรด้วยนะครับหลังจากนี้ต่อไปอีก2วันนะก็สู้ๆนะครับแล้วก็รอดูติดตามกันไปนะครับว่าเพื่อนบ้านเราเวียดนามจะมีทีมไหนเข้ามา enjoy กันบ้างนะครับในรอบของ APAC Qualifier นั่นเองนะครับ ถัดไปเลยครับผมในส่วนของ Race of APAC กันบ้างนะครับ Race of APAC เราก็เอามาให้ได้รับชมด้วยนะสำหรับเรื่องของผลการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับผ่านไปแล้ว6โดดนะครับโดยอันดับที่1เนี่ยโอ้โหผิดคาดเหมือนกันนะครับ เป็นทีมที่อาจจะไม่ได้อยู่ tier บนนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ให้เขาเรียกว่าผลงานเป็นที่น่าจับตามองแน่นอนครับอย่างซานชินนะครับ ซานชินก็เป็นทีมที่มาจากฟิลิปปินส์นะครับและพวกเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในวันแรกพวกเขาเนี่ยคว้าไปถึง79แต้มกันเลยทีเดียวนะครับมา78แต้มขออภัยครับไม่ธรรมดาเก็บ3ไข่เช่นเดียวกันโอ้โหวันแรกนี่เกิดอะไรขึ้นครับของแต่ละโซนนะไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือว่า Rest of APAC นะ3ไก่ไม่พอนะมีอันดับที่2มาด้วย1เกมนะครับนั่นคือโดดที่3ซานชินนี่ก็น่าสนใจแล้วนะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อนะกับอีก2วันที่เหลือตรงนี้นะครับ line up ของเขาก็มีนะของนีเซลเนี่ยที่อาจจะคุ้นหน่อยนะครับอย่างที่บอกไปซานชินไม่ใช่ tier ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วน่าสนใจครับว่าทีมจากฟิลิปปินส์นี้จะเป็นอย่างไรก็ต่อไปนะครับแม้แต่ที่แอบน่าผิดคาดผิดหมายผิดคาดหมายเหมือนกันนะครับอย่าง Happy Squad นะครับที่วันแรกออกสตาร์ทมาเพียงแค่19แต้มนั่นเองนะ เรียกว่ายังลังอยู่ที่อันดับที่12ของตารางนะครับส่วนทีมอื่นๆอย่างซาเวนเมนอีสปอร์ตก็อยู่อันดับที่7นะครับ33แต้มก็ยังคงอยู่ในโผอีกทีมหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับ ก็คือในส่วนของทีม Newbie นะครับ Newbie นี่มาจากอินเดียนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วไม่แน่เหมือนกันครับว่าจะเป็นอินเดียทีมแรกหรือเปล่าครับที่จะ พุ่งทะยานครับไปอยู่ในส่วนของการคัดเลือกโซน APAC Qualifier อันนี้ก็น่าจับตามองนะครับ ส่วนเพื่อนบ้านเราอินโดนีเซียนะครับ อย่างชิวา eSport กับทางด้านของลอย eSport ก็ยังเขาเรียกว่าเล่นรักษามาตรฐานได้อยู่นั่นเองนะครับ นั่นคือผลจาก Rest of APAC นะครับที่ผ่านมาในวันแรกเนาะ6โดดผ่านไปแล้วครับในแต่ละโซนครับรอดูอีก 2 วันที่เหลือของทั้ง 3 โซนนี้ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย ประเทศเวียดนาม และก็ Rest of APAC จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะนำมาฝากในทุกๆวันนะครับสำหรับทางด้านของโซเฟียนิว พอผ่านเรื่องของผลการแข่งขันไปแล้วนะครับใน 6 รอบโดดวันแรกนะครับในการคัดเลือกเข้าสู่ APAC Qualifier Road to EWC นะครับเราไปดูกันต่อเลยเกี่ยวกับตลาดผู้เล่นกันดีกว่านะครับอย่างที่ได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นว่าในตลาดผู้เล่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าโยกย้ายกันแบบพัลวันเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของโซนยุโรปนะ ข่าวแรกมาก่อนเลยครับ เบนซ์ครับตรงนี้ก็เป็น ลงนะครับผมของไอบิซ่านะครับอดีตเขาเรียกว่าผู้เล่นมือพการเลยนะครับผมในการแข่งขันนะอยู่กับทีมมานะมาอย่างเหนียวแน่นนะครับก่อนที่จะย้ายเข้าสู่ Virtus Pro นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีไปอยู่ในหลาย ๆ ทีมนะครับเป็นทีม tier 2 tier 3เลยนะไม่ว่าจะเป็นสเก็ตนะครับผมทีมจากทางด้านของฟินแลนด์นะครับผมเดอะวูนะครับรวมไปถึงแมดบูด้วยนะครับก่อนที่จะมาอยู่กับ Virtus Pro นะครับของพ่อหนุ่มไอบิซ่าครับพ่อหนุ่มชาวดัชนั่นเองนะครับเนเธอร์แลนด์วัย 28 ปีนะ 28 ขวบแล้วนะครับต้องรอดูว่าหลังจากนี้จะไปไหนต่อครับจะมีการโยกย้ายหรือเปล่านะครับของไอบิซ่าครับโซเฟนิวก็จะเกาะติดเลยและก็จะรอดูนะครับว่าเขาจะไปอยู่กับ line up ทีมไหนต่อไปนะครับซึ่งแน่นอนครับในตำแหน่งของ bench ครับหรือว่านั่งสำรองเนี่ยก็แน่นอนครับอาจจะมีสิทธิ์ที่จะย้ายออกจากทีมค่อนข้างสูงนะอาจจะเป็นกำลังใจให้กันด้านของไอบิซ่าครับพ่อหนุ่มชาวดัชคนนี้ครับในการเล่น PUBG ต่อไปนั่นเองนะครับ ถัดมาเลยครับผมในส่วนของขาออกของ Virtus Pro เมื่อสักครู่นี้ครับเป็นนั่งสำรองนะครับและก็ประกาศข่าวดีมาแล้วนะครับสำหรับแฟนๆของเจ้าหมีขาวครับ Virtus Pro หลังจากที่ไอบิซ่าครับถูกประกาศนั่งเป็นสำรองปุ๊บเนี่ยก็มีข่าวต่อเนื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็น FaZe Clan ครับ FaZe Clan Esport ได้ออกมาพูดแล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราต้องได้ say goodbye นะครับก็ได้มีการกล่าวอำลานะครับในวันนี้ก็คือเมื่อวานนี้นั่นแหละนะครับเราเอามา ย่อยข่าวอีกหนึ่งครั้งนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเส้นทางของเขาที่พิสูจน์อยู่กับ line up ของ FaZe Clan ครับมาโดยตลอดนะครับ และก็ในส่วนของพวกเราเนี่ยก็จะหวังว่าคุณเนี่ยจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดนะครับในเขาเรียกว่า stage ต่อๆไปนะครับในอาชีพค้าแข้งของคุณนั่นเองนะครับนั่นก็คือการกล่าวคำอำลาครับกับ FaZe Clan นะครับต่อคูเร็กซี่นั่นเองนะครับแหมพ่อหนุ่มคนนี้ก็ผลงานโดดเด่นนะครับสำหรับทางด้านของคูเร็กซี่ก็เป็นหนุ่มฟินแลนด์นะครับอายุ 23 ปีครับวันเกิดนี้ก็เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับ เกิด 25 พฤษภาคมนะครับ ก็แน่นอนครับเล่นมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยมากสังกัดนะครับพ่อหนุ่มคูเร็กซี่คนนี้ เคยเล่นและแจ้งเกิดกับทางด้านของทีม Heroic นะครับมาก่อนหน้านี้ แล้วก็เข้าสู่ FaZe Clan นะครับโดยการที่เป็นชุดทดลองก่อนนะครับ ก่อนที่จะประกาศมาเป็นตัวจริงแบบถาวรนะครับ และล่าสุดก็เพิ่งประกาศกล่าวแยกทางนะครับ กับทางด้านของ FaZe Clan ไปเป็นที่เรียบร้อย อารมณ์เดียวกันกับคล้ายๆ Forest Natural Gaming เหมือนกันนะ คือเช้าไบโพล่าเย็นเป็นเรื่องที่น่าดีใจนะครับ ประกาศต่อเนื่องเลยครับสำหรับทางด้านของคูเร็กซี่ครับกรอบด้านซ้ายนะครับ ตบเท้าเข้าสู่ Virtus Pro เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีโพสต์ออกมาเหมือนกันครับ Virtus Pro ครับประกาศแล้วนะครับในการเปลี่ยนนะนี่ฮะ Change to the Club นะครับ PUBG Roster นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของ Line Up ครับตรงนี้ในสังกัดของเขาเองนะครับคูเร็กซี่ก็ตบเท้าเข้าสู่สังกัดนะครับผมนี่ฮะ joining the team ครับ following a transfer from นะครับก็คือย้ายมาจากในส่วนของ FaZe Clan นะครับ Virtus Pro ก็ให้เกียรตินะ ให้เกียรติทั้งตัวนักกีฬาครับ แล้วก็ให้เกียรติทั้งสังกัดเก่าของเขานะครับ ที่เพิ่งโยกย้ายมาจาก FaZe Clan คูเร็กซี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นครับชาวยุโรปนะครับ ที่บอกเลยว่าก็แน่นอนครับ เป็นเขาเรียกว่า extensive high level นะครับ ก็คือประสบการณ์สูงนั่นแหละนะครับ มีประสบการณ์สูงมากๆนะครับ ใน ประวัติการของเขาก็คือเป็น top 3 ผู้เล่นครับของ ชาวฟินแลนด์นะฮะรถกับข้าวมาด้วยนะในรายการ EWC 2024 ที่ผ่านมาครับ และเขาก็เคยนะครับอยู่ในสปอร์ตครับ ก็ถือว่าเป็น Runner Up ครับของ PGC 2021 นะครับ ตอนนั้นก็เคียงคู่กับทางด้านของบีมี่นั่นแหละ ซึ่งในการเสริมทัพครั้งนี้ครับลืมบอกไปนะคูเร็กซี่กับทางด้านของบีมี่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนนะครับ ในช่วงของชุด line up ของ Heroic นะ การเสริมทัพของเดอะหมีขาวตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ และแน่นอนครับ หลังจากที่คูเร็กซี่เข้าสู่สังกัดแล้ว การปรับเปลี่ยนเรื่องของ IGL ครับ หรือว่า In Game Leader ของ Squad ของพวกเขาเนี่ย ก็จะรับหน้าที่ต่อคือลูคาลักนั่นเองนะครับนี่ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ Here we go เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องของคูเร็กซี่นะครับทิมมี่เทนฮูล่านะครับ นั่นคือชื่อของเขานะครับคูเร็กซี่ก็ยินดีด้วยนะสำหรับคูเร็กซี่ครับ แล้วก็โซเฟียนิวจะจับตามองนะ ในส่วนของเดอะหมีขาวครับ แห่งยุโรปต่อไป ถัดมาครับผมแน่นอนครับ ขาออกของคูเร็กซี่ครับ ก็มีขาเข้าต่อเนื่องครับสำหรับพ่อหนุ่มจอมเก๋าคนนี้ครับ ทางด้านของ วอร์ดนั่นเองนะครับ หวานนะ ขออภัย หวาดครับจากด้านของ ทีมเก่าอย่าง ฟุตอีสปอร์ตนะครับ ก็ตบเท้าครับก้าวเข้าสู่ในส่วนของ FaZe Clan เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประกาศ welcome ไปแล้วนะครับ ก็เป็นพ่อหนุ่มสหราชอาณาจักรนะครับ วัย 30 ปีแล้วนะ30 ขวบกันไปแล้วนะ วันเกิดเพิ่งผ่านพ้นมาด้วยนะครับ น่าจะเป็น30 ปีถูกแล้วนะครับ เพราะว่าเกิดวันที่ 3 มิถุนายนนะครับ 1995 ก็น่าสนใจนะครับ การเสริมแกร่งเข้ามาครั้งนี้ ก็ไม่แน่ครับ เปลี่ยน gen ไปเรื่อยๆนะสำหรับทางด้านของ FaZe Clan ครับวัยหนุ่มผ่านไปครับแหมก็วัยประสบการณ์ก็กลับมานะครับสำหรับทางด้านของวาด วาดเป็นหนึ่งผู้เล่นครับที่เล่นมาอย่างยาวนานนะครับ ตั้งแต่ปี 2017 นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าสร้างชื่อสร้างผลงานไว้อย่างยอดเยี่ยมในหลากหลายสังกัดนะครับ สังกัดดังๆของเขาที่เคยแจ้งเกิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าของ WTSG นะครับ Welcome to South George หรือจะเป็นในส่วนของทีม Solo Mid นะครับก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา แล้วก็ต้องบอกเลยว่าหวาดคนนี้ครับเคยได้เป็นดีกรีครับแชมป์จาก PNC เช่นเดียวกันครับ ในปี 2022 นะครับสำหรับวาดครับที่มาคว้าแชมป์ครับ trophy ได้ครับที่ PNC 2022 ที่ไอคอนสยามนี่แหละบ้านเราครับประเทศไทยนะ ก็เป็นหนึ่งผู้เล่นที่มากประสบการณ์ครับ แล้วก็หวังว่าน่าจะเข้ามาเติมเต็มให้กับชุดของ FaZe Clan ได้ไม่มากก็น้อยนะครับลืมบอกไปเลยวาดครับเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นครับที่เคยเล่นกับเฟล็กนะครับเฟล็กก็คืออยู่ในชุด line up เนี่ยแหละ ในช่วงของ PNC 2022 นะครับกับชุดสหราชอาณาจักรนะครับนี่ฮะวาดคนซ้ายสุดนะครับ คนถัดมาจากวาดก็จะเป็นในส่วนของเฟล็กเนี่ยแหละครับ ซึ่งเฟล็กเนี่ยก็คือก็อยู่ในส่วนของ line up ชุดของ FaZe Clan อยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นแล้วการกลับมาเจอกัน Meet and Greet กันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ 2 คู่หูครับชาวสหราชอาณาจักรครั้งนี้ จะสร้างผลงานให้กับ FaZe Clan มากน้อยแค่ไหน อันนี้จับตามองแน่นอนครับ เวทียุโรปกำลังจะสั่นสะเทือนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถัดไปเลยครับผมในส่วนของประกาศ line up นะครับผมตลาดผู้เล่นหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะจากโซนยุโรปนะครับ มาดูในส่วนของ PNC ครับ PUBG Nation Cup 2025 ครับ ประกาศไปเป็นที่เรียบร้อยครับ 16 นาฬิกาเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับ 5 ตัวแทนทีมชาติไทยนะครับ ประกอบไปด้วย 4 ผู้เล่นและอีก 1 โค้ชนั่นเองนะครับ ก็ไปรอลุยศึกกับ PUBG Nation Cup 2025 ครับ ที่กรุงโซลครับเกาหลีใต้ วันที่ 23 ถึง 27 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ แน่นอนครับแหม ฟาบีซิโอโลมาชนก็ไม่ผิดคาดนะครับ ไม่ผิดโผเลยเพราะว่า EP ที่ 4 EP ก่อนหน้านี้ เราได้ลุ้นกันไปแล้วครับ ได้คาดคะเนนะว่าใครติดทีมชาติบ้างนะครับ แล้วก็โผตามนี้เลยนะครับ ประกอบไปด้วยทางด้านของเจคอบครับ จากกระต่ายข้างครับ E Arena ทีละทอนไฟครับผมแหมนี่ฮะเดอะโกอุ้มนะฮะก็มาติดถึง 2 เลยครับผมในส่วนของลอสเจอารวมไปถึงเดอะฟุกกี้นะครับฟอร์กอนั่นเองนะครับ แล้วก็ 2 ผู้เล่นกับ1ผู้เล่นกับ 1 โค้ชนะครับของ Forest Natural Gaming ครับเดอะเจ้าป่านะครับ เป็นด้านของ Kiss of Death และโค้ชจักรนะครับ โค้ชจักรนี้ไปถึง 3 สมัยแล้วนะครับ 3 ครั้งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความคาดหวังผมว่าค่อนข้างสูงและมาตรฐานของโค้ชจักรผมว่า มีเครื่องไม้เครื่องมือให้ได้ใช้งานแน่นอนครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าจากการวิเคราะห์คร่าวๆเอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ โค้ชจักรเคยใช้งานทางด้านของฟุกกี้ เคยใช้งานทางด้านของรถเซเจอาร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจคอบก็น่าจะไม่ผิดคาดไม่ผิดพลาดไม่ผิดคาดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของคริสนี่ก็เป็นการเข้าไปรับใช้ทีมชาติครั้งแรกของตัวเขาเองอ่ะก็ขอให้ทีมชาติไทยนะคว้าที่ 1 ให้ได้นะในปีนี้ 2025สำหรับ PUBG Nation Cup นะครับผม ถัดมาเลยครับเส้นทางครับอย่างที่บอกไปครับตลอดเรียกว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ทัวร์นาเมนต์จะเริ่มนะครับเรามีการคัดเลือกไปแล้วนะ 256 ทีม อันนั้นโซเฟียนิวส์อาจจะไม่ได้หยิบมาพูดนะครับ stage 1 stage 2นะครับแต่ที่ยังคงติดค้างกับท่านผู้ชมอยู่นะครับนั่นคือรอบของ final นะครับ รอบของ final เนี่ยมีหลายๆคนพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาในส่วนของการถ่ายทอดสดการแข่งขันนะว่าโควต้าไปแบบไหนอย่างไรนะครับโซเฟียนิวก็เลยทำกรอบแดงๆขึ้นมาให้นะครับ ก็ในการคัดเลือกของไทยนะครับแน่นอนครับรอบของ final ครับหรือว่า stage ที่ 3 นี้ Final Qualifier ของไทยนะครับก็จะคัดเอาทั้งหมด 11 ทีมนะครับ 11 ทีมนี้ไปไหนต่อนะครับโดยที่อันดับ 1-3 นะครับหรือว่า top 3 นั่นเองนะจากการคัดเลือกครับ Thailand Final Qualifier ครับจะเข้าสู่รอบของ APAC Qualifier Final ทันทีนะครับนั่นคือกรอบแดงๆตรงกลางนะครับ นั่นคืออันดับ 1-3 นะ ส่วนอันดับที่ 4-11 ครับจะเข้าไปรอเล่นครับในรอบแรกเลยครับหรือว่ารอบ Play In นั่นเองนะครับใน APAC Qualifier ก็คือกรอบแดงๆด้านซ้ายนะครับหน้าจอท่านผู้ชมนะ ส่วนขวามือสุดครับแน่นอนครับ Main Event ครับก็ไปรออยู่แล้วครับใน การแข่งขันของกรุงริยาดนะครับผมประเทศซาอุดิอาระเบียครับก็คือ Main Event ของ eSport World Cup 2025 นะครับนั่นคือธีรทรไฟและ Day Trade Gaming นั่นเองนะครับที่ได้รับโควต้าจาก Global Power Ranking ไปซึ่งอธิบายไปแล้วนะครับตรงนี้ส่วน 4 ทีมด้านล่างตัวใหญ่นี้ก็คือ 4 ทีมที่คัดเลือกจาก APAC Qualifier ทั้งหมดแล้วนะครับจะเป็น Top 4 Final นะครับของ APAC นะจะได้เข้าไปสู่ Main Event ด้วยเช่นเดียวกันครับที่กรุงริยาดซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับวันนี้วันที่ 2 ของการแข่งขันครับเรามีแข่งขันแบบต่อเนื่องนะสำหรับการคัดไทยนะครับไปลุยต่อ APAC Qualifier ครับ 16 ทีมนี้จะลงสนามต่อในวันที่ 2 นะครับดูว่าความตึงความกดดันครับคะแนนที่มันตามหลังอยู่กับโควต้าที่มีอยู่ 11 ทีม จะเป็นทีมไหนที่รักษามาตรฐานได้ดีบ้าง ทีมไหนมีข้อผิดพลาดให้เกิดขึ้นอีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องติดตามดูนะครับกับ 2 วันที่เหลือครับของการคัดเลือกจากโซนประเทศไทยครับไปลุยต่อ APAC Qualifier นั่นเองนะครับ และนั่นคือทั้งหมดนะครับในการที่นำมาสรุปข่าวในวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นผลสกอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว ตลาดผู้เล่นโยกย้ายนะครับว่าใครย้ายไปไหนอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับน่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นใครบ้างนะครับที่จะไปลุยต่อใน APAC Qualifier ตลาดผู้เล่นวันพรุ่งนี้จะมีอะไรที่โยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายอีกหรือเปล่ารอติดตามรับชมกันละกันนะครับรวมไปถึงการ line up ที่ครบมาหมดแล้วนะครับของชุดทีมชาติไทยก็รอลุยศึกกันแล้วนะครับในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองนะครับและนั่นคือทั้งหมดเส้นทางต่างๆนาโควต้าต่างๆนะครับก็แน่นอนครับฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับในทัวร์นาเมนต์นี้ต้องบอกเลยว่าการแข่งขัน PUBG ของเรานะครับยิงยาวแน่นอนครับในหลายๆเดือนนะครับเดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 ยิงยาวเลยเดือน 6 คัดเลือกต่างๆนาไปซาอุเดือน 7 ไปต่อที่ PUBG Nation Cup เดือน 8 ไปต่อลุยศึกที่นู่นเลยครับซาอุดิอาระเบียกรุงริยาดนะครับไปดูกันว่าทีมเด็กไทยเราจะสร้างชื่อไว้มากน้อยแค่ไหนนะกับการตะลุยทัวร์ซาอุนั่นเองนะครับอ่ะหมดแล้ววันนี้นะครับผมก่อนจากการแน่นอนฮะขึ้นมาฮะตรงนี้ติดต่อโฆษณาได้เลยนะครับผมตรงนี้ของเรานะครับ sofia7012@gmail.com สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของช่องโซเฟียนิวก็ฝากด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับในช่องทางนี้ของผมนั่นเองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกันละกันนะตอนนี้ยอด Subscribe ขึ้นมาเยอะมากๆแล้วนั่นเองนะครับก็ฝากด้วยละกันนะกราบขอบพระคุณมานะที่นี้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเย็นนี้อย่าลืมเจอกันตอนภาคมีภาคด้วยนะจ้าวันนี้เจอกันนะครับบ๊ายบายไปแล้ว